อ้าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับเดือนสกาวนะคะ ทางช่อง YouTube เนาะ และก็ช่องแป้งไลลานะคะ วันนี้ก็มาตามเลขปู่กู่แก้วนะคะ มาย้ำ FC เนาะ มาดูเลขธูป มาดู มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกางเต็นท์บักหลาย นึกว่าเพิ่นสิมีบุญมีงานอีหยัง มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจครีมทักไลน์เข้ามา 1,300 บาท แล้วก็แคลเซียมบำรุงกระดูกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเดือนสกาวสิพาไปตามตัวเลข เลขธูปเพิ่นแล้วก็เลขวิ่งนะฮะ มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน มาถึงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามเดือนสกาวไปเลยนะฮะ บ้านอะไร บ้านหนองบง หมู่ 12 ตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนะฮะ บรรยากาศมากับสายฟ้าวาสนานำโชคยี่เกา จะมีงานอีหยังนี่เนาะ หาลงอุโปอยู่นี่บ่ ลงอุโบสถวันที่เท่าใดค่ะ โอ้ ลงอุโปแบบใดเนาะ
ถ้าเพิ่นสิมาหลายๆ แล้วมาร่วมมาหยังเพิ่นก็บ่เข้าใจ
อยู่นี่บ่
ค่ะ
อ๋อ คือได้เป็นลงอุโปอยู่นี่บัดนี้
เพิ่นสิแล้วแต่ศีลใดเพิ่นสินัดกันไสนะจ๊ะ
อ๋อ แล้วแต่ศีลใดสินัดวัดนั่นวัดนี้วัดนี้ อ่ะ ศีลนี้วัดนี้จังซี่ติ อ๋อ
มาเป็น 140 150 พุ้นล่ะ
ปาด
แล้วต้องมาเตรียม
ค่ะ เตรียมงานติ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
<laughs>
ได้ เอา ไปหาแนวมาสู่หมู่เจ้ากินนี่แล้ว
หากินข้าวกินน้ำแล้วติ
ไปซื้อข้าวปุ้นมาสู่หมู่เจ้ากินกับตำบักหุ่ง
เพิ่นสิว่าลงอุโปติ ฮะ นี่เด้ สัมภาษณ์แหน่ มาทำความสะอาดคนสวยคนงามเนาะ สิเป็นบุญเป็นงาน โอ้ ลงเพิ่นสิลงอุโปติ
สิลงอุโบสถวันที่ 25
ค่ะ ลงอุโบสถวันที่ 25 นี้เนาะ กำลังจัดเตรียม ค่ะ ทำความสะอาดศาลงศาลา มาก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ เบิ่งศาลาในวัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ป๊าด
มาจากบ้านไหนเนาะ เอฟซีลง
มาจากกันทางอันบงเหนือพุ้นล่ะค่ะ บงเหนือบ้านบาก บงเหนือ
โอ้ บงเหนือ
ค่ะ ผู้เพิ่นมาถวายของมาหั่นล่ะ หมดชาแนล อันนี้ปู่หยังคะนี่ ปู่หยังเนี่ย
ปู่ชัย
ปู่ชัย ผู้คนตั้งวัดตั้งบ้านเนาะ โอ้ ปู่ชัยเพิ่นตั้งบ้าน ตั้งบ้านนี่ติ
จ้า
โอ้ คือไปกราบเพิ่นก่อนซั่น มา บ่ได้มาจักเทื่อ
โอ้ย มากราบ
เพิ่นมีจังใดก่อนนี่ ขอหยังก็ได้บ่เนี่ย
แม่นจ้า
ขอหยังก็ได้ ปก ค่ะ ปู่ชัยเนาะค่ะ ผู้ปกปักรักษา ผู้กำเนิด ผู้อิหยังเกาะ เพิ่นว่าอิหยังเกาะ กำเนิดวัด กำเนิดบ้าน ปู่ชัยอาจาโร อายุ 98 ปีบอก เพิ่น 98 ปีคุณบอก
จ้า ตอนเพิ่นตายน่ะนะ
บาด 98
มรณภาพเนาะค่ะ
มรณภาพติ อะไรคะ ฮะ อิหยังเกาะ
ช้าง
ช้าง โอ้ บักหลาด้วยว่าช้าง
ช้างใหญ่อยู่ตรงนั้น
ค่ะ ช้างใหญ่อยู่ตรงไหน ไหน หืม ไหนช้าง เออ ไอตัวเล็ก กี่ปีแล้วคะ เอฟซีผู้งามบ่ บ่บอกเลขบ่ ตัวเล็กนั่น ฮะ ไม่บอกหวยบ่ ฮะ มากวดตรงนี้ปู่ไม่บอกหวยบ่ กำลังดื้อ
สุดๆ เลย
บ่ มันกำลังดื้อธรรมดาเด้
สุดๆ เลยล่ะ
ดื้อจนขั้นดื้อแล้วล่ะ แม่น เอามึงดื้อไปซะ ติ บ่บอกเลขบ่
ครับยังครับพี่ยัง เนี่ย มื้อนี้ว่าสบายตัว
บ่ เด็กน้อยป่วยหลาย
เป็นหอบ
บ่
แม่น
นั่นแหละ มันไอ มันไข้ มันหอบโลด
แม่น พ่นยานะมื้อนั้นน่ะ
ค่ะ เด็กน้อยก็ป่วยหลาย อยู่บ้านก็ป่วย บ่เปียกก็ป่วย ลูกอยู่เฮือนก็ป่วย
แล้วคนป่วยเนาะ
ค่ะ โอ้ ปู่ไส้ 98 พรรษาเนาะค่ะ ผู้ก่อตั้งวัดเพิ่นนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอระฆังนะคะ ได้ไปอีก ขึ้นของเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ่ายให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง ขึ้นหอระฆังได้แบบนั่นแล้ว ปู่กะอยู่ดอก เอา เริ่มทำงานกันเหมือนเดิมนะฮะ อนุโมทนาสาธุกับเอฟซีนำเด้อ ระฆังหมู่บ้านเพิ่นเนาะฮะเนาะ เตรียมงานเตรียมระฆัง เพิ่นก็สิเป็นงานวันที่ 25 มันจะมาลงอุโปนี่เนาะ ก็คือลงไปวัดนั่นก็ลงวัดนั่น เพิ่นก็ประชุมกันแล้วจังซี่นะ ประชุมกันแต่ละวัดแต่ละวัดเพิ่นกำลังเตรียมทำความสะอาด เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปนำกันนะคะ วันที่ 25 นี่ลงโอโปเป็นวันพระนะฮะ อันนี้ก็วันที่ 23 แล้วเนาะ เป็นยังไงคะเลขธูปน่ะ หืม เลขธูปดูหน่อยนะฮะ อ๋อ
469 สวยอยู่นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะหันกล้องให้เบิ่งชัดๆ 469 อ้าว ร่ำรวยถูกหวยเด้อ ให้เขาให้นั่นเด้อ ให้เพิ่นได้ถืกเลขเด้อ ปู่เด้อ เอา เดี๋ยวให้เบิ่งเขียนเอาดีกว่านะคะเนาะ เลขธูปก็คือ 469 นะฮะ ตั้งขึ้นมาเลย มาติดตามให้เอฟซีคือเก่าล่ะ ฝากเบิ่ง ฝากกดไลค์ ฝากแชร์นำแน่เนาะค่ะเนาะ อ่ะ เป็นไง ซื้อหรือยัง ผู้มาก็ซื้อหรือยังค่ะ
โอ้ย ซื้อหน่อยนึงกลับขึ้นมาคืนเดียวเด้อ คืนเด้ออยู่หั่น
เอา คือสิไปยังซั่นบาดนี่
จักแล้วมันยากคักแต่ที่เส้น
โอ้ย ยามถืกว่าซั่นดีกินเฮา
อันงวด 38 ซื้อกับเฒ่าคนละ 3,000 เนาะ
ค่ะ
มาขอคืน
ค่ะ
บัดนี้ขอคืนครึ่งหนึ่ง แทนที่สิเอา 83 ก็บ่เอาเลย ไปยังไปเซ็นเช็คใหม่ อันไปซื้อเช็คใหม่อีก ยังซื้อ 38 คือเก่า
<laughs>
มันมักหลาย 38
มันมักหลาย มึงเอามาหันมันออก 83 มันติ โอ้ย
งวดที่สองนี่แหม
ค่ะ
ธูปก็ยังได้ 38 อยู่นี่แหม
ค่ะ
บ่ได้อยู่
ยังบ่ได้อีกติ
เออ มันบ่มัน
ยังบ่มัน เอ้า
เบิ่งงวดนี้ละมักนำเพิ่นอยู่นี่
ค่ะ
69 76
มักนำเพิ่นอยู่นี่เนาะ เอา ผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะเนาะ สร้าง เลขที่บัญชีนะฮะ 020 051 137433 นะคะเนาะ ธ.ก.ส. สาขาอำเภอกู่แก้ว พระบัวลากตปุญโญนะคะ กะมาร่วมสร้างนำเพิ่นนะฮะ ร่วมสร้างหอระฆัง อยู่วัด มีการก่อสร้างระฆังอยู่ แต่ยังขาดปัจจัยอยู่มากนะฮะ เลขธูปกะ 469 4669 นะฮะ แล้วก็เลขวิ่งบนล่าง 8 กับ 1 นะคะ เน้นไปที่ 1 814 นะฮะ แล้วก็ 14 18 16 86 นะฮะ เลขธูป อ่ะ เดี๋ยวสกาวสิเขียนให้เป็นอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะได้เบิ่งกันชัดๆ ได้ติดไว้ทางไอ้หน้าจอให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอา เดี๋ยวเดือนสกาวสิเขียนให้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปแคปเอาหน้าจอเนาะ เพราะเมื่อกี้ต้นไม้โพด ใครอยากร่วมมาสร้างหอระฆังนำกันเนาะ เลขที่บัญชีเดือนสกาวก็สิขึ้นให้กับแป้งไลลา สิขึ้นให้ทางหน้าจอนะคะ มาร่วมสร้างให้มันสำเร็จเนี่ย ขาดปัจจัยอีกหลายเนาะค่ะเนาะ เว้ย ทางหาอย่างน้อยคือเบิ่งคนงามคือคนสูงเกาะ
ประหัดเว้าสู่ฟังดูแต่นี่
ค่ะ
น้องสาวถืกดูแต่นี่
<laughs>
ของบ่ถืกดิ
เจ้าของบ่ถืก
บ่มักว่าซั่น
ค่ะ
หมู่มักก็บ่มักนำ มาคุยกันอยู่นี่
ค่ะ คุยกันเพิ่นบ่มักเนาะ
เออ
เฮ็ดจั่งใด โศกมัน
ก็บ่ถืก
โศกมันนี่มาพร้อมกันเนาะตาเนาะ เฮาก็ซุ่มซื้อคือกันนั่นล่ะ ลุ้นเอาคือกันล่ะ
อันเตียหมู่บ่ถืก เจ้าของก็สิถืกแล้วแม่นติ
แม่นค่ะ แม่น ซื้อไปนั่นล่ะ แต่ว่าอย่าซื้อหลาย
เขียนจั่งใดเขาสิได้
เอาจั่งซั่นล่ะ แล้วก็เขียนอันเลขอันธูปให้เพิ่นเนี่ย เลขธูปนะฮะ มารวมสร้างหอระฆังนำกันเด้อ เอฟซีทั้งหลายเด้อ บอกบุญเอฟซีไปเนาะ กำลังวาสนากำลังสิเขียนให้เนาะค่ะเนาะ
แปด
โอ้ย เอาดีๆ 469 แล้วก็ 4669 เลขธูปเนาะ คือเลขธูปนี่มันพลาดไปแล้วบ่ พลาดรอบเดียว
พลาดรอบเดียว
คือ 452 เมื่อกี้นี่
452 เท่านั้น
คันพลาดปกตินี่ มันบ่ค่อยพลาดจักเทื่อ มันเข้ามาตลอด แต่ว่ารอบนี้ก็อาจบ่แน่เด้เนาะค่ะเนาะ น่าลุ้นอีกคือเก่าเลขธูปนะ เพราะว่าจุดยามใดนี่ ออกยามนั้น
มันเขาดูก็ว่าเขานะ
แม่น แม่น แม่นค่ะ แม่น เพิ่นก็ให้ดูอยู่เนาะ จนได้สร้างอันประตูโค้ง แล้วก็ว่าสร้างหอระฆังอีก ก็ได้เงินเอฟซี ก็อนุโมทนานำเอฟซีเนาะ
ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม สำหรับงวด 1 ตุลา 2565 เนาะครับผม เลขที่บนล่างเนาะ คือ
<laughs>
กับหนึ่งเนาะครับผม สามตัว
เบิ่งสายฟ้ากับวาสนา
1418 เนาะครับ
ให้วาสนาเขียนแล้วล่ะบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม
86 เนาะครับ เลขล่างครับผม
เป็นเลขเขียนตัวหนังสือเป็นงามละไปก่อน
โอ้ย เบิ่งแน่หั่น
จบอีหยังมา จบ ป.2 คือ ป.3
โอ้ย ป.2
ป.2 อยู่
ป.2 ครึ่ง
จบ ป.2 ครึ่ง สายฟ้าเพิ่นจบ ป.5 มีแต่ผู้จบสูงๆ โอ้ย นะฮะ
สกาวได้หยังเด็ดๆ มาเนาะ
หนูได้ 08 กับ 05 เด็ดสุดแล้ว ซื้อนำหนูไว้เนี่ย 08 กับ 05 บ่หลายดอก อย่าขับมือซื้อดิ
ผู้เคยหมานได้เข้าว่าถือดูนะ
ค่ะ
จะว่าแล้วบ่
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวแคปกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเอฟซีสิว่าคือจังสิบ่พอใจถ่ายตัวเลขเนาะ เอาไว้คราวเดียวหนึ่ง เอาไว้รีบๆ หนึ่ง มันสิไปแคปทันได้ยังไง เอาชัดๆ ไปเลย สำหรับคลิปนี้ เดือนสกาว แป้ง ไลลา สายฟ้าพารวยก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านทุกคน สวัสดีค่ะ อ้าว
อยากให้เขาเอาอย่างนั้นกันนั่นเนาะ
<laughs>